สวัสดีครับ BasketBros ครับ
สวัสดีครับ ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ กลับมาอีกแล้ว กลับมาจนหลายคนเบื่อแล้วนะ
อืม เบื่อละเบื่อแล้วไม่ทำละ
เบื่อแล้วใช่ไหมไม่ทำแม่งแล้ว
ไม่ทำละกลับบ้านดีกว่าเสียเวลา
เออ โอเค วันนี้นะครับก็เรามีหลายๆ คนเรียกร้องมาตั้งนานแล้วล่ะ
อืม ครับ
อยากให้เราทำเหมือนแบบ เอ้ย top ไฟว์ ในแต่ละ
อืม
category
อืม
ในแต่ละด้าน อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยถือโอกาส
ครับ
จัดมาให้เลยแล้วกัน
ครึ่ง กลางปีพอดี
กลางปี อ่ะ ครึ่งปี นี่ review วันนี้กัน
อ่านี่
กระเป๋า
ของแมทล้วนๆนะวันเนี้ย
เออ
เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ซื้อรองเท้าใหม่พี่ไม่ค่อยมีตังค์
ใช่ มา เดี๋ยวมาดูกัน เป็นไงนะ
ครับ
ว่ากัน อ่ะ อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้เราจะมา review สองพันยี่สิบสอง
อืม
Top ไฟว์ So far ก็คือเป็นรอบครึ่งปีแล้วกันนะ ยังไม่ใช่แบบตัวเต็ม
อืม
เนาะ แล้วก็ที่จะ review Top ไฟว์ เนี่ยคือ Top ไฟว์ ในแต่ละด้านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคู่ที่ผมชอบแหละ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ผมแบบเอาไปยิมประจำ แล้วก็คู่พวกนี้จะอยู่ในกระเป๋านี้ตลอด อย่างที่พี่รักเห็นนะครับ
ใช่เคยเห็นแล้ว
เออ อ่ะ เรามาไล่ดูกันทีละคู่นะครับ นี่เลยหลายคนน่าจะเห็นกันละ
หยิบมาทีละคู่แล้วกัน
หยิบมาทีละคู่
เดี๋ยวมันจะเต็มโต๊ะ
เออเอาอันแรกก่อน นี่
แบรนด์จีนอืม
อันนี้คือ แบรนด์จีนนั่นเอง คู่ที่ผมได้มาถูก
อันนี้อันนี้เราเคย review ด้วย
ใช่ นี่คืออยู่ช่วย สิบห้า Low วี
ครับ
สอง นะครับ เป็นตัวที่ผมยกให้ Top ไฟว์ ในด้าน Overall นะครับ ก็คือในด้านโดยรวมนะครับ คือประสิทธิภาพของมันอะรวมแล้วมันดีในทุกด้านนะฮะ
อืม
อาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นตัวที่ใส่แล้วแบบผมชอบ จะเป็นคู่ที่แบบหยิบออกมาใส่โดยประจำเลย
อืม
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสบายในการสวมใส่เนาะระบบรองรับแรงกระแทกที่มันใช้เป็น
ครับ
Boom cushion บวกกับตัว
อืม
Cloud นะฮะ ก็ตอบสนองดี นุ่มซับแรงได้ดีมากๆนะครับ
อ่าฮะ
ล็อกดาวน์ก็ดีพื้นหนึบ อ่า
รุ่นรุ่นนี้ตอนที่เรา
ก็
review ไปไม่รู้มีใครชอบหรือว่าไป
มีคนไปซื้อตามเยอะ
ใช่ไหม
ที่เราเจอที่สนามอะ
จะจะถามมันอยู่นี่แหละ
อาทิตย์ก่อนอะก็หลังจากที่เราเล่นเสร็จก็ผมไปเจออยู่คนนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยเขาจะซื้อตัวเนี้ยตามเราแต่ว่าตอนที่จะซื้อมันไม่มีเขาก็เลยไปเอาตัวเอ่อ
อ๋อเหรอ อ๋อ
Li-Ning Speed แปด Premium มา
อืมอืมอืม ดีใจนะที่ว่า review ของเรามีประโยชน์ขนาดนี้
เออ
ดีใจนะอันนี้ดีใจจริงๆครับ
ก็ก็มีหลายคนที่แบบซื้อตามตัวนี้เท่าที่เคยคุยนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะ ก็ตัวนี้ Top ไฟว์ ในด้าน Overall
ครับ
นะครับ ถัดมา
เอ่ออันนี้ไว้ข้างนึงกันอ่ะ
อ่ะ นี่คือ จี เอช สาม ของ anta
ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยเดาดิ ด้านไหน
ไม่รู้อ่ะ ตัวนี้เราไม่ได้ทำ review ใช่ไหมตัวนี้
ทำ
ทำเหรอแต่พี่ไม่มามาบอกว่าวะ
ทำ มาสิ
มาเหรอ
เออ
พี่จำไม่ได้ว่ะ
ตัว จี เอช สาม ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์จีนเหมือนกันจาก anta ตัวนี้ผมให้ในด้านล็อกดาวน์ เป็นตัวที่ล็อกดาวน์แบบสุดจริงๆในปีนี้นะฮะ โดยเฉพาะไอ้ระบบเนี่ยสายคาด seat belt ของเขาที่จะกด
เออเออจำได้ละมา
เออ นึกออกเลยใช่ไหม
นึกออกนึกออกถ้าไอ้สายค่าเนี่ยจำได้ละ
ที่ ที่จะกดตรงลิ้นรองเท้าเนี่ย
อืมครับ
ทำให้เท้าเรามันล็อกอยู่ข้างใน ซึ่งระบบเนี้ยแม่งมันดูง่ายมากเลยนะ แต่มันได้ผลจริงๆในการใช้งาน
อือฮะ
เออ ผมก็เลยแบบชอบตัวนี้ในด้านล็อกดาวน์มากๆนะฮะ อาจจะไม่ได้เอาออกมาใส่บ่อยขนาดนั้น
อืม
เออ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าที่ผมรู้สึกว่ามันดีดมันเด้งมากช่วงหน้าเท้าเนี่ย เป็นเพราะระบบใหม่ของเขาหรือเปล่า
เสียดายตัวนี้พี่ไม่ได้ลองอ่ะเพราะว่าไม่ไม่ได้ซื้อเพิ่งมาเล่นบาสไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก็เลยไม่ได้
อืม เออ เดือน
เออประมาณเดือนกว่าๆก็เลยไม่ได้เอาตัวนี้มาลองเหมือนกัน
อืม พี่รักก็ยังใส่ จี เอช ทูอยู่กับ LeBron สิบแปด
ใช่ผมใช่
โล
ใช่ใช่สองตัวก็ไม่ต้องอะไรมากเป็นสองตัวที่ชอบอยู่
สองตัว เออ แต่ตัวนี้ดีครับ ดีในด้านล็อกดาวน์ที่ผมบอกเลย
ครับ
เป็นประสบการณ์ล็อกดาวน์ที่ทึ่งมากๆสำหรับปีนี้
อืม อืม ครับ
นะครับ เนี่ยแล้วก็มีคนซนแบบไปรื้อเล่นอีกแล้ว
อ่าก็อยากดูระบบมันมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถัดมาในด้านตัวนี้ต้องบอกเลยว่า Comfort Ride สำหรับผมนะ
อืมอืม
คำว่า Comfort Ride สำหรับผมเนี่ย มันคือมันคือใส่แล้วแบบ มันรู้สึก smooth ไปทั้งเท้าเวลาเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนที่ผม review พี จี หก ตัวนี้นะ
ครับ
ว่ามันเป็นรองเท้าด้วยไม่ใช่ เอ่อ ต้องบอกว่า คือผมไม่รู้ว่าผมแก่แล้วหรือเปล่า ตอนนี้ สไตล์ความชอบ
เหมือนมึงด่ากูอ่ะ
<laughs> สไตล์ความชอบของผมอะกับรองเท้ามันเปลี่ยนไป
ครับ
จากเมื่อก่อนผมจะชอบรองเท้าที่แม่งดีดๆเด้งๆใช่ป่ะ
อ่าฮะอ่า
เออพี่รักจะจำได้ดีผมแบบโอ้ตัวนี้ดีดมากชอบมากอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย พวกซูมทั้งหลายแหล่ แต่ว่าตอนนี้เหมือนอายุมันเริ่มมากขึ้น ผมกลับชอบรองเท้าที่มันใส่สบายเวลาเดินเคลื่อนไหวแล้วแบบรู้สึกมันแบบ
อืม
เหมือนเราเหยียบอยู่บนหมอนเหยียบอยู่บนเมฆตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เออ ซึ่ง พี จี หก เนี่ยตอบโจทย์ในด้านนั้นมากๆ ด้วยเทคโนโลยีที่มันเป็น React ทั้งชิ้นของมัน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็
จริง React เนี่ยส่วนตัวก็ชอบนะระบบที่เป็น React อ่ะ
อืม ก็ LeBron สิบแปด ลงอะ
ใช่แต่ว่าที่พี่ไม่ใส่ พี จี เพราะพี่ไม่ชอบรูปร่างหน้าตามัน
อ๋อ
ไม่งั้นก็จะเอามาลองอยู่เหมือนกันนะฮะ
ผมชอบนะหน้าตามันอะตอนแรกก็ว่ามันไม่สวยนะ
อืม
แต่ดูไปดูมามันเอ๊ะมันโอเค
ก็ไม่สวย
มันไม่ใช่ มันสวย มันสวยอยู่ ดูไปดูมาเนี่ย
ส่วนตัวแล้วผมจะเลือกรองเท้าใส่ที่หน้าตาก่อน
อืม ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ถ้า
พี่พูดตลอด
เออใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าพี่ไม่ได้ชอบหน้าตามันพี่ก็จะไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่
อืม ก็เอ่อ พี จี หก ตัวเนี้ย นอกจากระบบ
อืม
React ที่มาเป็นทั้งก้อนตัวเนี้ย
ครับ
มันก็ยังมีแบบ setup อย่างตรงลิ้นของเขาเนี้ยที่มีบุหนาๆนุ่มๆ
อืม อืม
ตรงส้นอะไร
ตรงตรงนี้ดีตรงนี้ดีตรงลิ้นนี่ดีนะเพราะว่าไม่ค่อยเจอ
เออมัน
<laughs> ไม่ใช่คุณนี่ก็
<laughs>
เคยชินนะเนี่ยเคยชินนะเนี่ย
ชินเลยเรา อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าโดยรวมบิวโดยรวมของมันอะทำให้เราใส่แล้วมันแบบรู้สึกสบายแล้วก็เวลาเล่นมันไม่เจ็บไม่ปวด
อืม ครับ อืม
อะไรเงี้ย มีแรงเด้งนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าส่วนมากเน้นแบบสบายอะเนาะ
คือภายในเนี่ยน่าจะสบายอยู่เพราะว่ามันบุอะไรค่อนข้างจะนุ่มทุกสัดส่วน
เออ <laughs> ทุกส่วนเลย
ทุกส่วนเลย
โคตรชอบเลยตัวเนี้ย
ใช่ก็เลยรู้ว่าน่าจะดี
พื้นพื้นก็โอเคพื้นหนึบอยู่นะตัวเนี้ยใช้ได้เลย
ครับ อือฮึ
นะสังเกตดู ถ้าได้ดูกล้องสองจะเห็นว่าแบบพื้นแม่งเริ่มเลอะแล้ว ผมใส่
<laughs>
<laughs> ค่อนข้างบ่อยนะฮะ อ่ะ นี่ก็คือตัว พี จี หก ที่เป็น top ไฟว์ ทางด้าน
ครับ
Comfort นะครับ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้
อืม ถัดมา หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว อ่ะของพี่ข้างนั้นของผมข้างนี้
อืม อืม
Curry เก้า Flow นะฮะ ตัวนี้ผมว่าผมแทบไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ <laughs> ว่ามันด้านไหน พี่รัฐ ด้านไหน
ด้านไหนเหรอ
อืม
เอ่อความนุ่มของโฟมป่ะ
ไม่ใช่ ด้านหนึบ
อ๋อ
ความหนึบ
เออ
ของ Curry เก้า Flow
ใช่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 ถ้าความหนึบนี่ต้องยกให้
ปีนี้ไม่มีตัวไหนแบบเกินไอ้นี่แล้ว <laughs> ผมบอกเลย
เออเออเออ
แม้กระทั่งเทียบกับ Curry แปด
ครับ
ผมก็ว่า Curry เก้าหนึบกว่า
ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นพื้นด้านนอกที่ไม่ใช่ปาเก้อะ
อ่ะ อันนั้นอาจจะลื่นหน่อย
มัน อ่า
เออ คือ Curry เก้าเนี่ย ด้วยความที่ผมอะเล่นในยิมตลอดเวลา
ครับ
เออ แล้วก็มีหลายคนใส่
อันนี้อันนี้ผมก็มีนะผมก็ใส่นะ
อ่า ใส่สลับสีด้วยเราอะ
ถูกต้องนะครับ
เราก็ใส่มีหลายคนที่สนามใส่ด้วย
ใช่ใช่ที่สนามเรามีคนใส่หลายคนอยู่เหมือนกันนะ
อืม อ่า
และเป็นรุ่นหนึ่งที่สามารถเห็นได้ทุกสนามจริง
ใช่ ก็อย่างพี่จี๊ด
ๆอืม
นะครับ เอ่อ พี่จี๊ดเองก็ใส่ Curry เก้า ตัวสี ไอ
คุกกี้มอนสเตอร์
ชื่ออะไรนะเออ Cookie Monster ใช่
อืม
แล้วก็ล้มอยู่บ่อยๆ เออ ขอขออนุญาตพูดถึงนะพี่นะ
ขา ขาเขาไม่มีแรงก็เปล่า
ไม่ใช่ พี่จี๊ดแรงดีวิ่งเร็วแต่ว่าด้วยความที่เหมือนแบบจังหวะรองเท้าอ่ะมันหนึบมากมันหนึบจนทำให้เขาเหมือนแบบสะดุดแล้วก็กลิ้งอ่ะ
ครับ อืมอืม อ่าอ่า
เออแต่ตัวพี่รักเนี่ยยังไม่ค่อยโดน
ไม่ค่อยผม
เพราะว่าตอนที่แกใส่เคอรี่เก้าอ่ะ
อืม
ยังเป็นตอนที่ไม่ฟิต
อืม
เออแต่พอ
อะไรฟิตวะ
หมาย <laughs> ยังวิ่งไม่ค่อยฟิต
อ๋อไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยวิ่ง
เออแต่ว่าพอมา สองสาม อาทิตย์หลังเริ่มวิ่งได้เยอะอืม
อือฮึ
ก็ ตัวนี้ top ไฟว์ ทางด้าน traction
พื้นแม่งเน่ามากตัวเนี้ย สกปรกสกปรก
<laughs> เออตัวนี้แบบเละเทะจริงเป็นตัวที่ผมทั้งใส่เล่นแล้วผมก็เอาไปใส่เดินเล่นในชีวิตจริงด้วยไง
อืม อือฮึ
เออนะฮะ แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่ง
อันนี้
อ่ะ นี่คือ LeBron สิบเก้า Low นะครับตัวนี้ผมต้องบอกว่ามันคือ
ครับ
Top ไฟว์ ในด้านของ เอ่อ responsive แล้วกันนะครับ เอ่อ responsive ที่ว่าเนี่ยด้วยความที่มันเป็น React มันอาจจะเหมือนกับ พี จี ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าด้วย
อืม
setup โดยรวมหรือว่าตัวแบบ build ของรองเท้ามันที่มันมีเคสมีอะไรพวกเนี้ย
อืม
ทำให้ responsive ของ React ตัวเนี้ยมันเป็นการดีดขึ้นมากกว่า expand ออก
ครับ
นะครับ
มีคนถ่ายรูปเราด้วย
เออคือมาถ่ายที่สตูแล้วแบบอยู่ๆมีคนมาถ่ายรูปอะไร
<laughs> อืมไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรโพสต์ก่อน <laughs> นะฮะก็เออตัวเนี้ยที่ผมบอกว่า
<laughs>
responsive อ่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่ช่วงหน้าเท้าอย่างเดียวที่พอเวลาเราเล่นแล้วเรารู้สึกมันดีด
อืม
มันรวมถึงตรงส้นเท้าด้วยที่มันเป็นเอ่อ
ครับ
Max Air Dual Chamber
อืม
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ Central Chamber เออ นะครับมันเลยทำให้รองเท้าตัวเนี้ยตั้งแต่ใส่ครั้งแรกเรารู้เลยว่ามันดีดจริงมันแบบดึงดัง มากๆนะครับต่างกับตัว
ครับ
พี จี หก ที่ผมบอกว่าเป็น Comfort Ride นะฮะ ก็ เป็นตัวที่ใส่เล่นแล้วสนุก อืมถึงมันจะดีดแต่ว่ามันไม่ได้ดีดเท่าซูมที่ว่า เดี๋ยวนี้มันสถานกลับขึ้นมาถึงเข่าผม ซูมรุ่นหลังๆนะอย่างเช่นตัว จี ที Jump อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้นั่นอะใส่และขาล้าไปหมดเลย
อืม
นะฮะสามหกก็เหมือนกันอืมแต่ว่า ตัวนี้เป็นแรงดีดที่กำลังพอดีตอบสนองได้เร็ว นะฮะทั้งหน้าเท้าทั้งส้นเท้าอืมก็เป็นตัวที่ผมชอบ
ครับ อืม
หนึ่งตัวในปีนี้ นะฮะ
แต่แต่รุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีสีออกมาเท่าไหร่นะ
อ่ะ ใช่ใช่คือจริงๆต่างประเทศอ่ะมันมีหลายสีแล้ว
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยก็คือเขาเอา
สีสีเดียวเลย
สีนี้เข้ามานะครับแล้วก็จริงๆอ่ะมันเป็นสีพิเศษที่ผมเคยบอกแล้วมันก็หายากเออแต่ว่าแปลกใจที่คนไทยไม่เล่นกัน
อืมใช่ อืม
นะครับ ก็นี่เป็น Top ไฟว์ ของปี สองพันยี่สิบสอง So far
ครับ
นะครับครึ่งปีอืม แต่ว่าจะเป็น Top ไฟว์ ในแต่ละด้านนะครับผมทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือตัวเอ่อ อยู่ช่วย สิบห้า Low
อืม
นะครับเป็น Top ไฟว์ ในด้าน Overall
รวมรวมโดยรวม
เป็นรองเท้าที่ เหมาะกับทุกคน
อืม
เหมาะกับทุกสไตล์การเล่นนะฮะ แล้วก็สามารถใส่เล่นได้เกือบทุกสนาม ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้อย่าลืมไปซื้อตามกันนะ
เออ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีส่วนลดเท่าที่ผมได้แล้ว
<laughs> อ๋อ
อืม
อาจจะแพงหน่อยแต่ว่าถ้า
ดี
ดีก็โอเคอ่ะอืม
ดีมากๆคือรองเท้าใน range แบบ อ่ะ ถ้ามันไม่ลดนะ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาท แล้วคุณได้คุณภาพอย่างเงี้ย
ครับ
ผมถือว่าโคตรคุ้ม
ใช่คุณ
คุ้มมหาคุ้มเลย
คุณคุณตัดคำว่าแบรนด์จีนออกไปก่อน
เออ
คุณต้องแบบตัดคำนี้ออกมาจากใจคุณก่อน
เอาแค่รองเท้าดีไม่ดีพอ
อืม
อืม ถัดมาก็คือตัว จี เอช สาม จาก anta
แอนต้า
นะครับ ตัวนี้เป็น Top ไฟว์ ในด้าน ล็อกดาวน์นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ระบบ Safety Belt ด้านข้างของเขาเนี่ย
อืม ครับ
มันดีมากๆ มันล็อกเท้าเราได้อยู่แล้วแบบส้นเท้าเราอะอยู่กับที่เลยใส่แล้วไม่กลัวเรื่องแบบส้นเท้าสลิปหรือว่าอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับ เอ่อ แต่ว่าเป็นตัวที่ผมมีติดใจนิดนึงว่าแรงดีดมันเยอะไปนะ ใครใส่อยู่แล้วรู้สึกเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ
อืมครับ
ถัดมาคือ พี จี หก นะครับ พี จี หก เป็น Top ไฟว์ ทางด้าน เอ่อ Comfort Ride นะครับ ก็คือใส่สบาย สบายทั้งเท้าเลย ไม่ว่าจะเป็น movement ไหน เราจะเดินในสนาม ไม่ควรบอกให้เขาเดินเนาะ <laughs> เรา เราจะวิ่ง เราจะโดด
อืม
มันสบาย มัน smooth มากๆนะครับ
ครับ
เป็น React ตัวที่ผมว่ามันทำงานแบบขยายด้านข้าง
อ่าฮะ
มากกว่าดีดขึ้นด้านบน
ครับ
นะครับ ก็เลยใส่สบาย อ่า ถัดมาก็คือ Curry เก้า Flow นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อย่างที่บอกว่ามันหนึบ อ่า มันคือ Top ไฟว์ มันคือราชาด้านความหนึบ
ครับ
ผมต้องบอกว่ามันในช่วงหลายปีหลังมาเนี่ย อย่างน้อยก็มี สาม ปี
อืม
สี่ ปีที่ผมไม่เคยเจอรองเท้าแม่งหนึบขนาดนี้มาก่อน
อืม
แม้กระทั่ง Curry แปด ที่ผมว่าหนึบนะ
ครับ
ก็ยังไม่เท่าเก้า
แต่สังสังเกตอย่างหนึ่งคือแบรนด์ของ
อืม
underarmour เนี่ย
อืม
เริ่มเอาตัวเก่าๆอ่ะมาทำ
อ่า มาทำในเทคโนโลยี
แล้ว
Flow
ใช่
อ่า อย่างเช่นแบบ Curry หนึ่ง Low
แสดงว่าเขามั่นใจในเทคโนโลยีของเขาว่าดีจริง
ถูกต้อง แล้วมันก็ดีจริง
ใช่มันก็ดีฮะดีดีอันนี้แนะนำ
คือเป็นรองเท้า Curry ที่ผมใส่แล้ว ด้วยน้ำหนักตัวผมที่เป็นร้อยอะ
ครับ
ไม่ปวดเข่า
อือฮึ
เออ ถัดมาคือ LeBron สิบเก้า Low นะครับ
นี่ ชอบ
ตัวนี้เป็น Top ไฟว์ ในด้าน Responsive นะครับ ใครที่ชอบรองเท้าที่ตอบสนองได้เร็ว
อืม
เวลาที่แบบเรามีทิ้งน้ำหนักแรงกดแล้วมันดีดสวนกลับขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ย เออ ก็คู่เนี้ยตอบโจทย์คุณเลยนะครับ และจริงๆมันก็ใส่สบายด้วยนะ คือตรงช่วงส้นเท้าที่ผมเคยบอกว่ามันมีแบบ anatomic pillow ตรงเนี้ย
อืมอืม
เออ มัน มันใส่สบายเคลื่อนไหวคล่องนะครับ เอ่อ responsive ของ LeBron สิบเก้า Low ต่างกับ พี จี หก ตรงที่ว่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า พี จี หก มันขยายออกข้าง
อืม
แต่ LeBron สิบเก้า Low อ่ะ ด้วยความที่มันมีเคสมีอะไรรอบๆอ่ะ
อืมครับ
มันดีดขึ้นข้างหน้า
อือฮึ
ตรงส้นเท้าเองก็เช่นกัน นะครับ ก็ อ่ะ นี่คือ Top ไฟว์ สองพันยี่สิบสอง So far แล้วกัน
เออถ้าถ้าใครยังไม่ได้ดู
ในแต่ละด้าน
review เต็มๆของแต่ละตัว
ก็ไปหาดูกันได้
ไปตามอ่าไปหาดูกันได้ครับมีทุกตัวฮะ
อืม แล้วก็ตอนนี้มีอยู่คู่หนึ่งที่ผมคิดว่ามาเขย่าบัลลังก์
อะไรวะ
เค ดี สิบห้า เค ดี สิบห้า เนี่ยอาจจะ อาจจะมาตีกับอยู่ช่วย
อืม
ตรงที่ว่า เค ดี สิบห้า เท่าที่ลองนะพี่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ แม่งใส่เพลินๆอ่ะ
อ่าฮะอันนี้อันนี้น่าลองอย่างหนึ่งเพราะว่าพี่เจอสีหนึ่งเพิ่งออกแล้วมันสวย
เออ อ๋อเหรอ
สีสวยสีม่วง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 ฟ้าฟ้าๆเออสีนั้นสวย
อ๋อ ที่รักแม่งผู้ชายสายม่วง ก็เดี๋ยวพี่ลองไปหาดูแล้วกัน
ครับ
นะ เออแต่ว่า เค ดี สิบห้า เนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่เหมือนย่าหม่องอเนกประสงค์อะ
<laughs>
มันใส่ได้ทุกด้านอะ
ครับ
เออ นะฮะ พูดไปเกริ่นแล้วกัน ก็เดี๋ยวเทปหน้ามาดูแล้วกัน เค ดี สิบห้า เป็นไง
เออ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ไปละ เจอกัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ